เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่พลอยชอบกินมาก แต่ยังไม่เคยทำให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เตรียมน้ำกันก่อนเลยนะคะ เตรียมน้ำสักครึ่งกะละมังพอนะคะ อันนี้เยอะเกินไปค่ะพลอยก็เลยเททิ้ง จากนั้นก็นำเกลือมาเกลือป่นมาหนึ่งช้อนชา แล้วก็มะนาวสักหนึ่งลูกค่ะ มาบีบน้ำมะนาวลงใส่น้ำเปล่าผสมกับเกลือแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้มือค่ะ กวนโคเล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 ให้เกลือละลายนะคะ จากนั้นก็เปิดตัววัตถุดิบหลักของเราจ้า วัตถุดิบหลักของเราคือสดใหม่มากค่ะ เพิ่งตัดมาจากต้นใหม่ๆมันหมาดๆเลยนะคะ ยางนี่แบบโอ้โหเยิ้มเลยจ้ะ ยางเยอะมาก เพราะว่าหัวปีคือสดมาก ข้อเสียของวัตถุดิบที่สดเกินไปนะคะ ก็คือยางเยอะ ถ้าใครทำไม่เป็นนี่ดำแน่นอนนะคะ ต้องสูตรนี้ต้องแบบใส่ใช้มะนาวแบบเจ้มจนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนี่ไม่รอดค่ะ ดำแน่นอนยังไงก็ดำ เพราะว่าปีแบบตัดมาสดๆแบบนี้ยางเอ่ยอะไรเอ่ยคือแบบโอ้โหฉ่ำมาก ซึ่งข้อดีก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ เพราะเราได้วัตถุดิบที่สดใหม่อยู่ทุกวันค่ะ สดใหม่จากต้น ส่วนอันนี้ที่มีคนเม้นถามว่าดอกปีเอาออกไหม จริงๆไม่ต้องเอาออกนะคะ ทำแกงทำอ่อมหรือจะเอาไปนึ่งซุปก็ไม่ต้องเอาออก เพราะว่าพลอยอะคัดเอาแต่อันอ่อนๆค่ะ ที่สำคัญคือหัวปีเราสดมาก เปิดตัววัตถุดิบชิ้นที่สองค่ะ ไก่บ้านนะคะพลอยใช้เป็นไก่บ้านอ่าหนึ่งขาแล้วก็หนึ่งอกค่ะ ใช้แค่นี้พอค่ะ ที่เหลือเอาไว้ทำต้มไก่แซ่บๆกิน ได้วัตถุดิบมาแล้วก็เอามาสับเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่สามารถสับได้ตามความชอบเลยค่ะ ใครไม่ชอบกินไก่บ้านจะใช้เป็นไก่เนื้อก็อ่อมได้เหมือนกันนะคะ หรือจะใช้เป็นไก่เหนียวก็อ่อมได้เหมือนกันค่ะ สับเสร็จแล้วพลอยก็จะเอาไก่มาคั่วนะคะ ทุบตะไคร้ไปสักหนึ่งหัวแล้วก็เกลือป่นหนึ่งช้อนค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ใช้เวลาคั่วไปประมาณห้านาที ไม่ต้องเติมน้ำนะ เดี๋ยวความร้อนจะดึงน้ำจากเนื้อไก่ออกมาเองค่ะ แบบนี้พอไก่สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เติมน้ำแล้วก็ตุ๋นไว้ให้เปื่อยได้เลยค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมตำเครื่องแกงกันเลยค่ะ พอจะใช้พริกแห้งแดงจินดานะคะ ใช้ทั้งหมดเจ็ดเม็ดค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวที่แช่น้ำเอาไว้สักหนึ่งหยิบมือกับอีกครึ่งหยิบมือนะคะ เพื่อนๆเม้นมาถามนะคะ ว่าทำไมต้องคั่วไก่ทำไมไม่ต้มไปเลยได้ไหม ต้มไปเลยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเรามีเวลาคั่วแบบนี้จะช่วยให้ลดกลิ่นคาวนะคะ กลิ่นคาวของไก่เนื้อไก่จะไม่มีกลิ่นคาวเลย มันจะหอมกลิ่นกลิ่นหม้อกลิ่นกระทะ เหมือนเราทำอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราทำผัดอ่ะ มันจะได้แบบรสชาติที่กลมกล่อมกว่า ตำพริกเสร็จระหว่างรอไก่เปื่อยก็มาเตรียมล้างหัวปีกันได้เลยจ้า พอแช่ไว้ครบสิบห้านาทีแล้วก็ล้างขึ้นได้เลยล้างหัวปีเสร็จก็มาเตรียมปรุงกันเลยค่ะ ใส่พริกแล้วก็เพิ่มผงชูรสอีกหน่อยน้ำปลาร้าสักหนึ่งทัพพีค่ะ ปรุงเสร็จแล้วรอหม้อเดือดนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยปีที่เราล้างเอาไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย พลอยใช้แค่ครึ่งหัวนะคะ เพราะว่าไก่ไม่เยอะ อีกครึ่งหนึ่งที่ไม่ได้สับจะเอาไว้ตำเมี่ยงพรุ่งนี้ค่ะ ใส่หัวปีลงไปแล้วก็โคเลโคเลนะคะ จากนั้นก็ปล่อยไว้ให้หม้อเดือดได้เลยค่ะ พอหม้อเดือดปีสุกแล้วเราก็ใส่ใบแมงลักที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็โคเลโคเลแป๊บหนึ่ง ขั้นตอนนี้ไม่ต้องต้มนานนะคะ พอมันมาจากนั้นก็ปิดแก๊สแล้วก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตอนนี้ขาดข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวนี่ครบจบเลยค่ะ